สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ ก็สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องเจ๊ตังคนภูไทเจ๊ตังพารวยนะคะ อยู่ที่ร้านของมาดามคอฟฟี่นะคะท่านผู้ชม ก็จำหน่ายนะคะ เป็นน้ำเครื่องดื่มต่างๆนะคะท่านผู้ชม ชาไทยเย็นชาเขียวโกโก้โอวัลตินนมชมพูนะคะ แล้วก็นมสดนมเย็นนะคะ แดงโซดาแดงโซดามะนาวลาเต้มอคค่าเย็นนะคะท่านผู้ชมอเมริกาโน่เย็นนะคะเอสเปรสโซ่เย็นนะคะท่านผู้ชม ทุกเมนูนะคะ ฟรีท็อปปิ้งทุกเมนูนะคะท่านผู้ชม ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับ เจ๊ตังด้วยนะคะสำหรับท่านไหนที่อยากจะได้ตัวเลขแนวทางของมาดามนะคะ ก็ ติดตามได้นะคะ 0833569710 นะคะ โอ้ลูกค้าเยอะเลยนะคะ เยอะทุกวันเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาต่อกันนะคะที่
จ้า
ตำลาวเนาะมาดามแล้วแล้วปะจ้า
ค่ะเซ็ตละค่ะ
สวัสดีมาดามอีกครั้งนะคะสวัสดีค่
จ้าสวัสดีค่ะ
แดดมาแล้วบัดนี้
ะ
อุ้ยเธอเอากุญแจรถให้ฉันแน่เธอ
เนี่ย
โอ้ยอยู่ไสล่ะ
รบกวนแน่
ลืมกุญแจรถค่ะ กลับไม่ได้ได้
เอาอยู่หมองโต๊ะเด้อ
เมนูเต็มเลยโอ้เดี๋ยวค่ะ
ค่ะ
เยอะเลยนะคะสั่งอะไรมั่งคะพี่
ของเขาแซ่บนะ อ๋อสมูทตี้
อร่อยไหม
มะม่วงหาวมะนาวโหอร่อย
ได้ยินว่าร้านนี้อร่อยนะ
แม่นค่ะแซ่บค่ะ
จ้าขอบคุณค่ะ
ฝากมาอุดหนุนเด้อพี่น้องนะคะผ่านไปผ่านมานะคะ
จ้า
อยู่ที่บ้านหนองเวงเนาะค่ะเนาะ
มาตามต่อกันนะครับสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยมาดามมันจะฟันธงให้ตัวใดนะครับ
จ้า จ้า
เดี๋ยวมาติดตามด้วยกันนะครับ
ฝันเห็นเด็กน้อยน่ะเห็นว่า
ครับ
อ๋อ
411เขาตี
ค่ะ
เฮ้ยหัวกระสุนคักแท้เห็นบ่
หนึ่งมาแน่นอนบอกครับ
ค่ะ
ป๊าดติโท เฮ้ยเหลือใจ
ฝันแม่นเลยเนาะครับเนาะมาดาม
แม่นอยู่ มาดามเว้าให้ฟังอยู่
แม่น งวดนี้เอาเป็นหยังคือเป็นจังซี่เลขออกจังซี่ฝันเลยเด้
ค่ะ
ก็คือได้ฝันเลยบัดทีนี้เอา ฝันเห็นคนเจ๊กคนจีนอะตีเอาแม่
ค่ะ ค่ะ
หลายเด้ เป็นสองจุ่มมึงสิเป็นสองหมู่สองพวกอะนะเจ้าของก็อยู่กลาง
เอาฝั นเห็นเจ๊กเห็นจีนสิบ่มีเจ็ดซะบ่
แม่น ข่อยตีจังซี่เลย ข่อยบ่ตียากเลยข่อยตีจังซี่เลยเนี่ย แต่ว่าผู้ใดมักกันนั่นบ่เจ็ด
477
เนี่ย
เลขเก่ามาดามตัวไหน
เด็กวิ่งบ่ครับ
สมมติว่าแมน
สายวิ่งสายลูด
เด่น เพราะว่าเอาตีเบิ้ง
ค่ะ
คนเจ๊กคนจีนนี่ คือไปฝันสั่นเอา
ป้า
ปกติเคยฝันจังสันบ่ครับ
บ่แล้วบ่เคยฝันแล้วเนาะแบบว่าไปเห็นหมู่คนเจ๊กคนจีนเนาะ
ครับ
ค่ะ
ก็แปลกอยู่เด้
ปกติมีหมู่คนเจ๊กคนจีนหลายบ่
บ่มีเลยบ่มีเลย
แต่ว่าอันนี้คือฝันเป็นครั้งแรกแบบนี้บ่
อันนี้ฝันแม่นเอ้า คือว่าฝันจังซี่แล้วสิตีจังใด
ค่ะ
คนเจ๊กคนจีนเอ้า ก็คือได้ใจอยู่เด้โอ้ยแต่ขนาดฝันเห็นเด็กน้อยก็ยังอันนี้เนาะ
ว่า ค่ะ ฝันเห็นเด็กน้อยมาดามก็บอกได้ม่วนเมื่อกี้อะ
อืม
เนาะ
เจ้าข่อยว่าต้องมีหนึ่งเจ้าว่า
โอ้ย เฮาก็ตีว่าเฮาโอ้ยข่อยเก่าแต่11อีหลีเด้ข่อยก็411เนาะ
แม่นบ่
114เนาะ
เฮ้ยเสียดาย
411 อ๋อ411
411พี่น้อง แต่ว่าบ่ได้ตัด
ครับ
คือตับเดียวคักแต่เฮ้อ
สองโต
ผู้ขาบ่ผู้ขาซื้อเลขน่ะมันตับเป็นตับเดียวอีหลีเด้
ตับเดียวอยู่แล้วแม่นบ่
ผมก็บอก FC เลยให้ตัดเด้อมาดามให้ว่าตัดให้ก็ตัด 14 15 16นะผมก็บอกเลยเพราะว่ามาดามให้
ป๊าด คือเสียดายคักแต่บุญธรรม
ค่ะ
411 511 611
เจ้าของนี่เสียดาย จ้ะ
ให้ตัด41 51 61
FC ก็บอกอยู่ว่าให้ติดตามตัวเลขมาดาม
ครับ
ค่ะ
นะคะ งวดที่ผ่านมา 411
ก็ถือว่า
อัน
นะคะท่านผู้ชม
มาดามฟันแม่นอยู่นะครับ
วิ่ง
ตลอดเป็นหยังคือบ่มาบอกเป็นตัวนะ4งวดแล้วเด้
อืม
อันนี้งวดที่4เลยสิเข้าเลขเด่นเด่น
ครับ
ตั้งมาตลอดต้องไปเบิ่งย้อนหลังของเจตังเนาะต้องไปเบิ่ง
หลุดแต้มเดียว
ครับ
เลขเล่าคือกันได้เจ้าหลุดแต้มเดียวได้มาดามเนาะ
โอ้ยคันเขียวเนาะคือเป็นจั่งซี้เนาะ เฮ้ย
เจ้าไปขอปูอยู่บ่
ฮะ
เจ้าไปบอกปูบ่ เจ้าไปขอปูอยู่บ่ว่าหมู่ข่อยเจ้าต้องไปขอบเล่าอยู่บ่
บ่บ่ได้
ว่าหมู่ข่อยขออนุญาตถ่ายทำหานี่ก็เว้าปากขอบให้แหน่เด้อ
บ่โอ้ยสาธุเด้อเอาสามตัวคักๆนะเด้อปู่เอ้ยเจ้าที่เจ้าทานเนาะโอ้ย
เจ้าบอกให้แหน่ ค่ะ บอกเพิ่นแหน่อย่าตื่นอย่าท่วงหลาย
เนาะ
ค่ะ
สามงวดเลยเด้เนาะผิดตัวเดียวเนาะสามงวดเลยเด้ท่านผู้ชม
แม่น เล่าคือกันได้แต้มเดียวเลย
ตื่นเต้นเนาะเออบัดที่นี่ข่อยตีจั่งซี้เลย เพราะว่าอยู่หันบ่มีไผมีข่อย
ค่ะ
มีข่อยอยู่ในวงคนเจ๊กคนจีนน่ะ
เจ้าผู้เดียว
มีข่อยผู้เดียวบัดที่นี่เอ้าตีเบิ่งเด้อบัดนี้
เอา เจ้าผู้หนึ่งก็คือเป็นสี่
ข่อยเลยตีจั่งซี้ล่ะ เพราะว่ามีสองจุ้มสองหมู่นั่นแหม
อันที่ว่าเอาหนึ่งซะอีกคนมาแล้วเลยบ่กล้าเอา
จุ่มคักนะ
เจ็ดสองหมู่บ่ครับโอ้72บ่ครับ มีบ่
นาน
<laughs> ว้าย
ผู้เฒ่ากับว่าตีนำบัดนี้เนาะ
สี่ 477เนาะก็72โต
ว้ายข่อยก็ตีโต
ครับ
มีวะคนไหนข่อยว่าที่นี่
ครับ
อ่ะ
โอ้ยตื่นเต้น
มาดามเล่าฝันให้ฟังแล้วพี่น้องก็ลองตีเบิ่ง
เอาโชว์โดนบ่ได้เด้อค่ะ
ครับ
แต่ว่า
เอาข่าวลายมือ
มาดามนี่มั่นใจว่างวดนี้มีตัวใดแน่ๆวิ่งเจ็ดบ่
มีเจ็ดแล้ว เจ็ดแล้วข่อยตีเจ๊กนั่นเป็นเจ็ด
อ๋อ
มักบ่ซั่นน่ะแล้วแต่นี่เนาะเพราะ
เจ็ดผัดอยู่สองกลุ่ม
บ่แน่เด้อบางหันยังว่าเด็กน้อยก็หนึ่งหนึ่งอยู่
ถึงว่า เนาะก็ยังว่าเลขตรงนี้หนึ่งมีหนึ่งอยู่
ผัด 15 14
เห็นบ่ผู้ใดว่ามีเก้ามีหยัง
ผัดบ่ได้เอาสองตัวเด้411144
โอ้ยเนาะ เฮ้ยสิเฮ็ดจั่งใดเดะ
แสดงว่าฟันแม่นมาสามเทื่อแล้วเนาะครับเนาะเอาบ่ได้
เนาะ เพราะว่าหวยออกปุ๊บนี่สิฝันเลย
ฝันต้องงวดบ่คะ
แม่นฝันเลยก็ขึ้นมานี่สิฝันเอ้ากูสิฝันเกี่ยวกับหยังน้อ
งวดก่อนที่ฝันเห็นเด็กน้อยนี่ต้องงวดบ่คะ
แม่นค่ะต่องวดเลยคือเลขออกปุ๊บนี่ฝันเลยก็ขึ้นมาจั่งซี้ อันนี้ก็เลขออกปุ๊บฝันอีก แล้วต่อมาสิบ่ให้ฝันเด้
ค่ะ
สิเป็นแบบว่าจำบ่ได้หรือหยังจั่งซี้แหมค่ะสิ เพิ่นให้เป็นปริศนามา
477 747นะคะ วิ่ง7นะคะ ของมาดาม
อ้าวก็ให้
ถ้าตีบ่เข้านี่ก็
ผู้ใดตัดสองโตวก็ให้เป็น47นะครับ47หรือว่าจะเป็น7772นะครับ
ไหว
อ่ะจะ ซอยมาดามตีให้นะครับ อาจจะเป็น47นะครับ
<laughs>
อ่ะเพิ่น
อาจจะเป็น47ก็ 72นะครับ
เออ เออ น่ะเพิ่นตีซอยตีเด้
ครับ
ซอยตี
ซอยกันตีเนาะครับเนาะ
เออ
ซอยกันตีเด้อพี่น้องงวดที่แล้วกับ FC ก็ยังบอกว่า
เนาะ
โอ้ยเลขเรามาอยู่
72
โอ
แต่ว่าเฮาก็ต้องตีเบิ่งคักๆแล้วก็ดึงออกมาให้มันเป็นคู่ให้ได้
้ แต่ตาผู้เพิ่นนั่นน่ะเพิ่นก็ซื้อแต่14เบิ่งแน่นั่นบัดทีนี้คือ
ครับ
<laughs>
เป็นจั่งซั้นเอ้า
เราบ่กลับเนาะ
ว้าย
อ่ะพี่น้องนะคะตัวเลขของมาดามนะคะท่านผู้ชม
กับประมาณนี้เนาะครับเนาะ ขาตี
<laughs> เหมือนเจ้าว้าเพิ่นเขียนให้เลยว่ะ
ครับ
มาดามบุญธรรมมางวดที่แล้วบ่ได้เฮ็ดสองตัวให้
บริเวณสองโตให้เสียดายอยู่
เออเพิ่นพักคันเขียวหลายเพิ่นเซาเฮ็ดให้โอ้ยมองกอบให้ว้าว
เพราะว่าบอกแค่
<laughs> ก็เลยเน้นให้เลยนะคะเนาะ
ศูนย์เนาะ
ครับ
คนเจ๊กสองกลุ่ม กลุ่มนี้กับกลุ่มนี้แล้วเจ้าของยืนอยู่บ่มีไผเลย มีตัวเองอะ
ค่ะ
ครับ เจ็กจังได้กับมาดามตีเป็น7ครับ แต่ว่า 7มี
7มีไผตีเป็นหยังบ่
โอ้ย
สองกลุ่มนะครับ
ซั้นน่ะ
เจ็ดกับเจ็ดแล้วเฮ้ยเนาะ
มาดามเพิ่นว่าอยู่ตรงกลางนะครับ
คนเจ๊กคนจีน
จะได้กับเจ็ด
เจ็กอาจจะห
เจ๊กจีนน่ะ
จังได้กับเจ็ดเนาะ
ามมาดามก็ได้นะครับ
แม่นบ่
อาจจะเป็น 747 นะครับ
ข่อยตีจั่งซี้เลยอะ
ครับ
ค่ะ
เนาะครับเนาะมันหามเนาะอยู่สองกลุ่มมาดามอยู่ตรงกลางแม่นบ่
โอ้ ย ข่อยคือคันเขียวแล้วเนาะ
ฟันนี่เป็นฟันต่องวดเนาะ
แม่นจ้ะ
มาดามอยู่ตรงกลาง
เจ้าของน่ะยืนเบิ่งเอ้าเขาเจ้ามาหยังมีแต่คนเจ๊กคนจีนเนาะบ่มีคนไทยเลย
อืม
ผู้ชายพร้อมเดะ
ค่ะ
ครับ
มีแต่ผู้ชายพร้อม ผู้หญิงน่ะมีเจ้าของผู้เดียว เอาตีเบิ่ง
ซอยกันตีนะครับเนาะ
<laughs>
ก็ถือว่าเพิ่นฟันแม่นอยู่นะครับ
เนาะ
ได้มาหลายงวดอยู่ความฝันต้องหาตีบ่ถูกนะครับ
โอ้คนที่เคยแบบ มาฟังอะ
ฝันดีๆฝันดีมาก ฝันดีแล้วแต่ว่าตีให้ถูกนะคะท่านผู้ชมก็
คนเบิ่งหลายบ่งวดอันก่อนนั่น 411นั่นต
ให้ท่านผู้ชมตีด้วยนะคะว่า
คนเมือง
้องมีคนตีถูกอยู่เดะข้อยว่าต้องมีคนถูกอยู่
หลายอยู่ครับ ครับ
แมน
แต่ว่าเขาเจ้าอาจจะบ่ปากจั่งซี้ล่ะ
ครับ
บ่ได้เอาหยังนำดอกเด้อเอามาให้แบบ
แมน
<laughs> เอาแนวทางมาแจกนะ
ถูกก็ดีใจนำเนาะ
ดีใจน้ำเนาะ
ครับเนาะ
แม่นดีใจนำแต่คนถูกนั่นแต่ว่ามัน
ถูกกระทักทายมากก็ได้ แต่บ่อน
แม่นค่ะ
เฮาก็บ่ได้ว่าอยากได้หยังน้ำดอกอย่างน้อยก็มีกำลังใจเนาะสิได้บอกสิได้เว้าสิได้เล่าให้ฟังนะคะ
บ่ได้เอาหยังดอก แม่นค่ะ แบ่งปันนะหมายถึงว่า
พี่น้องค่ะ
เอาผู้ใดอยากโทรมาหามาดามกับเบอร์โทรอยู่ข้างบนนะเด้อครับ
เขียนให้แน่แนวทางเท่านั้นเขียนให้แน่
ค่ะ
แนวทางเท่านั้นนะครับเป็นแนวทางเด้อครับเด้อ
แมน
ก็ไปเข้ากลุ่มเจ๊ตังนั่นละนั่น
ครับ
ค่ะคันผู้ใดโศกผู้ใดมานก็ดีใจน้ำคืองวดวังหันคันผู้ใดวิ่งก็คือสิได้แน่นอนอยู่แล้วแหละเนาะมาดามเนาะ
แบ่งปัน จ้าเนาะ ค่ะแม่น
นะคะ
เข้าเบิดเนาะ
เขาทั้งหนึ่งทั้งสี่
ทั้ง 1ทั้ง4เนาะ
ครับ
เอารอบนี้เบิ่งแต่แม่เจ๊กจีนนี่สิเป็นจั่งใดลุ้นกันโลดติว่าเจ็ดข่อยสิมาบ่นี่
ครับ เจ๊กจะมาบ่ครับ <laughs>
เจกมาบ่งวด
เนาะ
เวลาลงคลิปไป
นี้เนาะ
นั่งดีๆก่อน
เขา ค้นฝันอายุเท่าใดเพิ่นจะมักถามอยู่
บ่
อ๋ออยากถามอายุ
ครับ
อายุเจ้าของนั่น 47
มาดามด้วย
ฮะ
เนี่ย
เออ
เจ้า
47อีกแล้ว
47วะนี่
เอา
47ปี
ถือแล้วบาดเนี่ย
โอ้
อายุนั่น
ตรง
แต่ว่า
พุ่นน่ะ
ก็บ่รู้อันนี้ฝันเห็นเจ๊ก
ถึก ติ๊กก็เลยถึกติ๊กเลย
เจ๊กจุ่มกันอยู่จั่งซี้จุ่มกันอยู่จั่งซี้ก็เลยอ้ายให้ฝันซี้อีกแล้วคือบ่มาบอกเป็นตัวโลดคือในใจซั้นดอกว่า
ครับ ครับ
แต่ว่าเพิ่นให้เป็นปริศนา
ให้เพิ่นให้ตีเอานะครับ
ถ้าเขาเว้าง่ายๆช่วงเข้าพรรษาอั่น เฮาเนาะเอาถึงว่า
แม่นบ่
สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่นสิบ่ค่อยทำงานปานใด
อืมครับ
เพิ่นพักผ่อน
เนาะ
นะคะ
เพิ่นย้านเสียศีลบ่หึถ้าเพิ่นบอก
เพิ่นก็ต้องสร้าง
แต่ว่าคันให้ก็
เป็นโต
บารมีเพิ่นซะก่อน
คือคล้ายๆกับเพิ่นสิบ่ให้ตรงนะ
ครับ
ค่ะแม่น
มันอาจจะขึ้นแต้มลงแต้มก็เป็นได้
ให้ตรงก็ได้เด้อ
ถ้า FC สังเกตเบิ่งเด้อมาดามให้ตัวใดนี่ ต้องมีกันไว้เด้ คันมาดามให้คือเพิ่นให้บ่หลาย แต่ว่าเราต้องกันขึ้นบนล่างไว้นำเนาะ
ค่ะ ค่ะ
นะคะก็จะประมาณนี้
แต่ว่าที่ฝันนี่มันแต่บนทั้งนั้นเลยเดะ
ครับส่วนมากเป็นบนแม่นบ่
สังเกต แม่นมาแต่บนทั้งนั้นเลย
แม่นครับ งวดเมื่อกี้41ก็เป็นบนเนาะ
ตั้งแต่อันอิหยังก็503เฮาตัวเก่าแล้ว อันที่ฝันเห็นบักซีดาไล่มาโลดเข้ามาตลอดเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เข้ามาทีละสองตัวสองตัวเนาะ โอ๊ย
อ่ะพี่น้อง
อ่ะมาดามก็จะรีบ
โลดแล้วก็เสียดายมาก
มาดามขั้นแขวอ่ะ
ไปส่งลูกนะครับ
เดี๋ยวจะไปรับลูกแล้ว
โซ่โซ่
ครับ
เด้อ
อ่ะ
อ่ะก่อนสิไปรับลูกกับโซ่ตัวเลขฝาก FC ซะก่อนเนาะค่ะเนาะ
ค่ะเอาแบ่งปัน เนาะ ค่ะ
อ่ะแบ่งปันพี่น้องเฮาสุกูสุคน
มาดามเพิ่นตีให้477กับ747นะครับ แต่ว่าแอดมินตัดให้2ตัวนะครับ จะมี 47 72 77 นะครับ อ่ะฝากไว้เป็นแนวทางเนาะมาดามเนาะ
ค่ะ
รัฐบาลไทยนะครับ ในงวดวันที่ 16 สิงหาคม 2567 นะครับ เป็นความฝันนะครับ ผู้ใดตีแบบไรก็ซอยคอมเมนต์แม่เด้อ
ค่ะ เห็น คนเจ๊กคนจีนน่ะ
ครับ
เออละ
จังได้ก็เป็น7
แม่น
มาดามได้ตีเป็น7นะครับเนาะ
ค่ะ
7มาดามน้ำ4นะครับเพนว่ามี2กลุ่มนะครับล้อมมาดามอยู่2จุดน่าจะเป็น747โมเมนต์747กับ477นะครับ
อืม
ตามที่มาดามเพิ่นตีให้
อา
บุญธรรมเพิ่มให้เป็น72ว่ะ
นะครับ ก็เลยตัดให้มาดามพร้อมนะครับ บางที่เพิ่น
เออ
อาจจะ
เนาะ
ลืมคิด
ลืมคิด
ว่ามี72 ตัว
แม่น
คือจังหวัดที่ผ่านมา
472 จังซั่นก็ได้เนาะสามตัวผู้ใด
เนาะ
ครับ
นั่นเฮาเอาอยู่ตรงนี้ล่ะ
อ่ะลืมเขียนได้เมื่อกี้472เข้าไปอีกว่ะ
ครับ
เนาะ
ครับ
เขียนบ่
อ๋อ
อ๋อเขียน
บ่ต้องเขียนก็ได้ครับ อ๋อ
ให้มันคักๆโลด
เอาคักๆนะครับเนาะ
เอาเขียนแม่นเออเอา
อ่ะ
เอา
เขียน
บ่มันบ่คัก
มันได้เต็มๆ3 ตัวโลด
เพราะว่า บ่คักใจเว้ยเออ
ไม่ มันเว้าแล้วบ่คักใจต้องเขียนให้เรียบร้อยเลย
แม่น อืมเนาะ
สิได้บ่ครับงวดเมื่อกี้
ยืนก่อนได้เถอะเสียดายคันแขว 41
เย็นเย็นเย็น
ครับ
มึงหั่น
อ่ะ
ตาก็มีแต่14เนาะโอ๊ยบ่อยากบอกจะคอยกัน
ค่ะ
โตยังก็ครับเนี่ย
47 14คือเป็นไงก็
742 บ่ครับ
472ค่ะ
472
ค่ะ
472
เอา4ใส่7 7เฮาตีแต่7เนาะ
ครับ
ค่ะ
โอ้ถึงว่าบุญธรรมตีซอย แม่นตัวต้องมีคนตีซอย
อ่ะเพิ่มไปอีกตัวหนึ่งว่าสั่น
แม่น
เจ๊ก
การพลาด
จีนนะคะพวกก็เลยว่า77แล้วก็เป็น 72ก็
ค่ะ
ตอนนี้การพลาดนะครับ
อย่าลืมนะคะ
การพลาดนะครับ
ผู้ใดเพิ่งเข้ามาเบิ่งต้องไปเบิ่งย้อนหลังเจตังเนาะของเจตังไปย้อนเบิ่งเลยค่ะ
ค่ะ สถิติเนาะ
บ่แม่น4งวดหรอบ่เนาะโอ้ย
แมน
เข้ามาตลอดเนาะ
เอาบาทนี้เอา ชุดเต็มที่ว่าชุดเต็มมาดามแล้ว
ไผมักเลขเด่นนี่แฮ่งคักเนาะเจตังเนาะผู้ใดมักเลขเด่นนั่น
โอ้ยอย่ามาบังกล้องข่อยร้ายข่อยดีมายังยับมาหาข่อยอยู่โอ้ยเนาะ
บอก
<laughs> จะว่าฮอดแก่ฮอดมุมแล้วว่าเด้เอาคักๆเอาคักๆนี่
หายคนก่อน ข่อยก็อยากได้ตัวดีคือกันเนาะพี่
อีหลี
ครับ
น้อง
ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้เด้อฟ้าวซื้อลอตเตอรี่
ค่ะ
ไปหยิบลอตเตอรี่ไว้บ่ครับ
ไว้ แม่นหาลอตเตอรี่ไว้
ก็โชคดีเนาะครับอาจจะถูกรางวัลที่หนึ่ง
ผู้ใดถูกรางวัลที่หนึ่งก็อย่าลืมข่อยเด้อ
อย่าลืมมาดามเล่
เนาะแม
อย่าลืมมาดามเด้อค่
เจตังเด้อ
น
รับเลย
พี่น้องค่ะ
รางวัลที่หนึ่งอ่ะ เพราะว่าบางคนเพิ่นไปเอาสามตัวเลยจังซี่เนาะ
ค่ะแม่น
เดี๋ยวว่าดวงเฮงๆเนาะ
ครับอ่ะขอบ
รางวัลที่หนึ่งกับมาพี่เด้อมาลานได้
ครับมา ครับ
มาหาเจตังมาหาเจ
นะคะ ตามตัวเลขที่มาดามให้นะคะ มาดามฝันแม่นนะคะ
อืม
แต่ว่าพี่น้องจะตีถืกบอนะคะ แล้วมาดามเพิ่นก็ตีให้แล้วนะคะ ถ้าพี่น้องชอบผู้ชอบจังใดก็ลองคอมเมนต์มาเบิงที่แน่ๆนี่7นี่มาแน่นอนนั่นบ่
ล้านเปอร์เซ็นต์
นั่น
ล้านเปอร์เซ็นต์มั่นใจมั่นใจความฝันเนาะครับเนาะ
มาดามบอกว่ามาล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ
มั่นใจค่ะ เพราะว่า
ครับ
ฝันแบบเก่าอีกแล้วแหม
อันคือบ่วงกลมในสุดใดเพิ่นสิวงแหม
ฮะ
วงกลมให้แน่มาดามเจ้าสิเอา
มักทุกชุดบ่ครับ
เอาอีกแล้ว
บ่แม่นไอ้สามตัวแหม่วงให้แน่
สามตัวมากเบิดแล้วเนาะ
แน่
ไว้มักเบิดมักเบิดเอาเบิด
บ่พิงบ่
เอาเบิด
เอาเบิดนี่ละ
พิง
บ่ให้ทิม
แม่นบ่ให้ทิมเอาเบิดเอาเบิดเอาเบิดเออ
ครับ เดี๋ยวมันจะพลาดเนาะครับเนาะ
บ่พิงบ่พิงตัวนี้
ตัดตัวใดออกตัวนั้นก็บ่แม่นได้เนาะครับเนาะ
เอาเบิด อืม อืมแต่ว่าผู้ใดมักอันมักแบบง่ายๆผู้ใดทุนหน่อยก็นี่
อ่ะมาดามเพิ่นมัก
เอาคนทุนหน่อยนะ
แล้วเนาะ เออทุนหน่อย
สำหรับคนทุน
ครับ
ทุนหน่อยชุดบน
น้อย 477 เท่านั้น
อืม ค่ะ
นะสุกๆมันหมานสุกุสุกคน
อ่ะขอบคุณ
เนาะ
สำหรับแนวทางของมาดามนะครับ
จ้ะขอบคุณหลายๆฝันมาคล้องเก่าอีกแล้วแหม
มา ครับขอบคุณครับสวัสดีครับมาดาม ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
โอ้ยอย่าลืมเด้ออย่าลืมเด้อขอบคุณ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ห้ามลืมนะครับห้ามลืมนะครับ
ค่ะ อย่าลืมเด้ออย่าลืมเด้อ
พี่น้องค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับทางเพจทางช่องด้วย
เนาะ
จะให้
นะคะ
เสียดายอยู่เด้
ดูอีกครั้งนะครับสำหรับ
คักอยู่เด้